ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปี ล้านปีพุทธันดรก็แล้วแต่เจตนา เจตนามัน ช่วงทำเจตนามันแรงกล้าด้วยบาปอกุศลมันก็ไปแรงไปนาน ถ้าทำด้วย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ไม่มีเจตนาด้วยเหตุที่บอกว่าโดนยาโดนอะไร ถูกปลุกปั้มหรือถูกอะไรนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง มันก็หนักเบาต่างกันนะลูกนะ แต่ให้มันเจตนาแล้วมันก็เต็มๆเลยนะ ถ้าเป็นเขื่อนก็เขื่อนใหญ่ในเวลาน้ำมันขาดมันก็พังไปหมดนะ ทำให้หมู่บ้านพังไปหมด เจตนากับไม่เจตนานี่ต่างกันนะลูกนะ ก็เหมือนทำบาปในพุทธศาสนานี่นะ ผู้ที่ไม่เจตนา พอรู้แล้วก็ ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ก็ทรงมรรคทรงผลได้เร็ว แต่ผู้มีเจตนาแล้วก็จมไปเรื่อยจมไปเรื่อย ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้นี่ก็ พอรู้ภายหลังก็ มันยังไม่ต้องปาราชิกก็ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ นั่นแหละ ก็เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ ต้องไปด้วยไม่รู้ ไม่มีเจตนา มันก็เป็น มันอาบัติที่เบาหรือกรรมที่เบาทั้งโลกเหมือนกันทั้งธรรมเหมือนกัน อันนี้ถ้าไม่เจตนาแล้วก็โอ้ หลายปีนะ บุญจะถึงหรือเปล่านี่ก็แล้วแต่ละแล้วแต่กรรมของสัตว์โลกแล้ว ถ้ากรรมมันหนักอยู่มันก็ไม่ถึงนะลูกนะ ก็ยังหูหนวกตาบอดอยู่ญาติทำบุญให้ก็ไม่ถึง ผู้ที่ บุญมันถึงได้มันก็จะเพราะผู้ที่เบาบางแล้วก็เหมือนที่ เยี่ยมได้ในทางโลก ที่เข้าคุกมันก็เยี่ยมได้ประกันได้ แต่ถ้าห้ามเยี่ยมห้ามประกันแล้วก็โอ้ ได้เรื่องละ ตอนนี้ทำไงก็ไม่ถึง แต่ก็ทำไปด้วยความคิดถึงกันเอา ก็แล้วแต่มันก็ เขาจะพวกเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นประเพณี ทำบุญเราก็ได้บุญเท่าเก่านั่นแหละก็ไม่เข้าไปเข้าข่ายหรอกลูกมันก็ดี ไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ มันก็ได้บุญเราแต่ว่ามันไม่สามารถถึงวิญญาณดวงนั้นนั้นนั้นได้แค่นั้นเอง นี่ก็ทำบุญมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเราแล้ว เป็นอย่างนั้นแล้วก็เขาจะเรียกว่าอะไรล่ะเขาก็จะเรียกว่า ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาเขาว่าโบราณว่าก็เป็นงั้นแหละ ไอ้พวกนี้ต้องระดับนั้น ต้องให้เขารับกรรม แม้เขาสำนึกผิดก็สายเกินไป เมื่อไปอยู่ในนรกแล้ว เป็นอย่างนั้น เมื่อสำนึกผิดมันก็สายแล้วนะลูกนะเพราะมันไปแล้ว มันก็พอแมลงเม่ามันบินเข้ากองไฟแล้วเนี่ย ก็สำนึกได้ว่านี่คือกองไฟมันก็ไม่ได้อีกเพราะมันเข้าไปกองไฟแล้วมีแต่จะตายก็ตายเนี่ย มันก็สร้างบาปแล้วเป็นอย่างนั้น นั่นอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสนี่ถูกต้องเลยนะเป็นพระธรรม นี่บอกทางสวรรค์ บอกทางพรหมโลกบอกทางพระนิพพาน ปฏิบัติดูอยากไปก็ไปไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปไม่เหมือนนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อยากไปหรือไม่อยากไป แต่ ถ้าทำกรรมไว้มันก็ปั๊บทันที นี่ต่างกันตรงนั้น แต่ว่ามนุษย์ สวรรค์พรหมโลกอรูปพรหม และเมืองพระนิพพานนั้น ต้องรู้ทางไปแล้วก็เจตนาที่จะไป นั่นนะ แต่ว่า ถ้านรกนี่มันก็ต่างกันตอนนี้นรกนี่ เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่ ไม่อยากไป ก็ตามคือรู้ไม่รู้ก็ตาม ตัวนี้มันก็ต้องไปเลยโดยอัตโนมัติ แปลกตรงนี้แหละคือต่างกันตรงนั้น แต่ผู้ที่จะไปเกิดในมนุษย์นี่รู้ทาง แล้วต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำบุญทำกุศลอย่างนี้มีศีลห้าอย่างนี้ ผู้ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องทำอย่างนี้พวกเธอก็จะเป็นมนุษย์อีกต่อไปไหม เทวดาก็ต้องเป็นอย่างนี้มีเจตนาอย่างนี้ตั้งปณิธานอย่างนี้พรหมโลกต้องทำฌานทำญาณให้เกิด อรูปภพก็ทำอรูปฌานให้เกิดนี่เมืองพระนิพพานก็ต้องละกิเลสนะ โสดาละอย่างนี้สกิทาคาละอย่างนี้ อนาคาละอย่างนี้อรหันต์ละอย่างนี้ นี่คือทางเดินนี่บอกทางหมดนะลูกนะ จะไปก็ไปได้ นี่พระเจ้าตรัสเนี่ยถ้าไม่อยากไปก็ไปไม่ได้ ไม่เหมือนนรก นรกนี้ไม่อยากไปก็ได้ไปนั่นนี่แต่งกันแตกต่างกันตัวนี้แหละเมื่อทำกรรมแล้วไม่อยากไป ฆ่าคนแล้วนี่ไม่อยากตกนรกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่อยากตกนรกแต่ก็ต้องตก นี่ต่างกันตรงนี้นะ แต่ว่า อยากจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องทำตามหลักคำสอน ศีลห้าต้องวางไว้ก่อนละนั่นมนุษย์ละ เป็นเทวดาละเป็นพรหมละเป็นอรูปพรหมแล้วก็ไล่ไปไล่ไปไล่ไปอันนี้รู้ทางไป ถ้าอยากไปก็ไปได้ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป นี่พระเจ้าตรัสนี่ไม่เหมือนนรก นรกนี่โอ้ ไม่อยากไปก็ได้ไปเห็นไหมล่ะเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานนี่โอ้ยไม่อยากเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่อยากไปตกนรกไม่อยาก ไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่ มันก็ต้องไปอ่ะเพราะทำกรรมแล้วนี่หลีกไม่ได้ แม้แต่จะสำนึกผิดบั้นปลายสุดท้ายแต่ก็กรรมทำกรรมนี้แล้วก็ต้องลงปั๊บลงปั๊บเนี่ยนี่มันแตกต่างกันอย่างนี้นะลูกนะ ไม่ใช่ว่า โอ้นรกนี่ ไม่อยากไปแล้วเว้ย เพราะว่ามันลำบากมันทุกข์ตกทุกข์ได้ยากแต่แล้วก็ลำบากกูไม่ไปละ เนี่ย แต่ถ้าทำกรรมแล้วหลีกไม่ได้ตอนนี้ ถ้าไม่ไปก็หาทางออกหาทางออกไปไหน นี่ศีลห้าต้องบริสุทธิ์ ศีลแปดต้องบริสุทธิ์ศีล10ศีล227ข้อต้องบริสุทธิ์นะ ตัดสินปัญหาไม่ไปนรกนี่ทางเดินเข้าสู่ คติที่ดีที่เรียกว่าสุคติภูมิมันก็ไปได้ลูกหลีกนรกได้ แต่ถ้าทำกรรมอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันโอ้ยไม่อยากตกนรกพุทธเจ้าตรัสแล้วไม่มีทางนะ เพราะการกระทำของพวกเธอเป็นตัวส่งผลเนี่ย พวกเธอก็ต้องตกนรก หลีกลี่หนีไม่ได้ ช้าหรือเร็วที่จะอยู่ในนรกก็แล้วแต่ เธอจะบึกบึนขึ้นจากนรกเธอก็บึกบึนขึ้นไม่ได้ก็เพราะว่ากรรมเธอสร้างไว้แล้วนะ นี่แตกต่างกันตรงนี้ แตกต่างกันแล้วแยกแยะคือแยกแยะระหว่างชั่วกับดีไง ดีนี่ก็รู้ทางปฏิบัติ ถ้าอยากไปก็ไปได้ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป แต่ว่าถ้านรกนี่ไม่ได้ละ ไม่อยากไป ก็ไปเพราะทำกรรมแล้วนี่แตกต่างกันตรงนั้นพระเจ้าตรัสนี่โอ้เป็นพระธรรมจริงนะ ก็ไม่อยากไปก็ทำกรรมไปแล้วเนี่ยไม่อยากไปมันก็ออกไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ต้องจมในนรก แต่ผู้ที่มีปัญญาอันนี้ไม่ไปละ หาทางตะเกียกตะกายขวนขวายเอาจะทำยังไงจึงจะหนีจากนรกได้ นี่ศีลห้าต้องบริสุทธิ์นั่น ศีลแปดศีล10ศีล207ข้อเอาละ เริ่มละตอนนี้นี่ทางเดิน ก็ทางเดินไปสุคติ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัติ แล้วก็นิพพานสมบัติเป็นที่หมาย นั่นอันนี้ก็รู้ทางไปแล้วก็เจตนาจะไปแล้วตอนนี้ไปได้เลย พวกนี้ ละชั่วทำดีตลอดปั๊บลงนั่น ก็ดังที่พูดให้ฟังแต่พวกนรกนี่ไม่ได้ โอ้ยกลัวนรกแต่ได้ทำบาปแล้วหลีกไม่ได้ นี่พวกเธอก็ต้องลง นี่ไปเห็น นรกแต่ละขุมแต่ละขุมนี่ถ้าพวกเราเห็นนี่โอ้ยไม่มีใครกล้าทำบาปหรอกอย่างงั้นหลวงปู่ก็กล้าทำบาปไปที เพราะหลวงปู่เห็นนี่ นั่นนะพวกเราไม่เห็นนี่ใช่ไหมล่ะ เพราะหลวงปู่เห็นนี่เห็นตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นแล้วจะหลวงปู่จะกล้าทำบาปได้ยังไง บาปเล็กๆน้อยๆก็ไม่คิดที่จะทำ ไม่มีที่บอกว่าเข้าไปติดในหัวจิตหัวใจจะไม่เอาตัวนั้น เอาแต่บุญเอาแต่กุศลเพราะสิ่งไหนที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยเหมือนกับตามองเห็นนรกปั๊บนะ เห็นไหม รังเกียจขยะแขยง เป็นทนองนั่นแหละ เหมือนกับมันมีสติ มีตานอกตาในมีปัญญาอยู่ตลอดมันครอบไปหมดนะ ถ้าว่าอะไรสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นปั๊บมันเห็นนรกปั๊บเลยอ่ะ อีกตาหนึ่งอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น แต่มองปั๊บไม่เอาทนองนั่นแหละเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานนี่คือการสร้างคุณงามความดี เขาจะทำไม่ทำเรื่องของเขานี่ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายฉะนั้นเขาอยากทำเขาก็ทำเขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ต้องทำใช่ไหมล่ะเพราะเขาไม่อยากไปสวรรค์ไม่อยากไปพรหมโลกไม่อยากไปพระนิพพาน เขาก็ไม่อยากตกนรก แต่เขาก็ทำกรรมแล้วอ่ะ มันก็ยากอีก ดิ้นรนขวนขวายยังไงมันโอ้มันก็ยากอีกนะ อย่างพอหลวงปู่รู้นรก รู้สวรรค์ ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่ก็โอ้ยเราก็ปุ๊บปั๊บเลยเรา ทิ้งทุกสิ่งอย่าง เพราะความบริสุทธิ์ของศีลเราต้องมี ใจไม่ดีแล้ว เห็นไหมก็แสดงว่าหลายภพหลายชาตินี้เราสร้าง หรือตั้งปณิธานมาสร้างคุณงามความดีตั้งปณิธานเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อสุคติภูมิ คงหลายภพหลายชาติ จนเป็นอุปนิสัยติดในจิตตลอดตลอดเลย จะนำมาสอนพวกเรามันก็จึงเบื่อนะ เนาะ คนเรามันสอนยาก เพราะจิตใจมันโคตรงอ โอ้ยากลำบากนะสอนมนุษย์อย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงสอนพระทัยไม่ทอดได้ยังไงใช่ไหมล่ะ สอนใครก็เท่านั้นสอนใครก็เท่านั้นนั่นเรื่องของเรื่องมัน สู้ดีไม่สอนดีกว่า ยุติ จบเลย แต่ผลสุดท้ายก็ต้องสอนเท่าเดิมนั่นเพราะว่าเป็น อะไรล่ะเป็นการตั้งปณิธานมาแบบนี้ ก็ต้องฝืนถอยคืน ในการตั้งปณิธานตั้งแต่ภพชาติต้นๆมาเลย นี่ก็ต้องออกด้วยความฝืน ฝืนพระทัยฝืนใจของตัวเองฝืนทน เพราะรู้ว่าเป็นวิบากกรรมนะเห็นไหมเรื่องของเรื่องมัน พอถึงจุดนั้นมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ความบริสุทธิ์ ของศีล แม้พระองค์นี่พ้นแล้ว แต่บัญญัติไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เราต้องเข้าใจอย่างนี้ ในพระองค์พ้นไปแล้วกลับมาเล่นสมมุติมาเล่นสมมุติก็ต้องบัญญัติไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน เราก็สานต่อไปต่อไปต่อไป ถ้าพระรูปใดไม่สานต่อเรื่องหลักธรรมหลักวินัยไม่รักษาไม่ปกป้องผู้นั้นก็ไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะที่สมบูรณ์นะมันลงไปนั่น ก็เลยพูดให้ลูกหลานฟัง อันนี้จะบอกว่าโอ้ยไม่อยากไปนรกแต่บาปทำทุกวัน มันก็เพิ่มพูนพอกพูนเข้าไปเพิ่มพูนพอกพูนเข้าไปหนัก มันกับหิน หินกับแกลบลูกลองคิดดูดิ ตะกร้า สูงใหญ่เท่ากัน อีตะกร้าหนึ่งใส่หินอีตะกร้าหนึ่งใส่แกลบ เรื่องของเรื่องมัน ก็หนักไปเลยบาปกุศลหนักไปเรื่องบาปกุศลก็ไปทางด้านมันหนัก คืนตกภูตกผาลงไป อย่างนี้ตะพังตะพังก็จมก็จม พวกเราก็ยากอีกใช่ไหมมันก็ออกยาก เพราะใจมันไม่ยอมนะ เวลาร่างกายนี้แตกสลายไปใจมันไม่ยอมก็ใจนั่นแหละเป็นตัวไปเกิด ในภพภูมิต่างๆที่เป็นตกนรกหมกไหมก็ใจดวงเดียวตรงนั้น เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ใจดวงเดียวนั่น เป็นมนุษย์ก็ใจดวงเดียวไปเป็นพรหมไปเป็นเทวดาก็ใจดวงเดียว นั่นแม้แต่เข้ามาเข้าผลความบริสุทธิ์ ก็ใจตัวนี้บริสุทธิ์นั่นมันก็อันดวงเดียวอีกอ่ะ แต่ไม่มียึดเชื้อในภพภูมิที่เกิด เพราะทำลาย ดีเลยชั่วจึงเรียกว่าสัพเพธัมมานัตตา ไม่ได้ยึดในหัวใจของตัวเองอีกแต่หัวใจดวงเดียวนั่นแหละพูดถึงในการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันตายไม่เป็นแต่มันไม่เกิดอีกแค่นั้นนั่นจึงเรียกเกียรติอรหันต์ นี่พวกเรามันก็ยาก นี่พูดไปก็เท่าเก่ามันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ